ระมัดระวังช่องว่าง
รถด่วน 83 กำลังจะเข้าจอดสถานีบางบำรุนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่พี่ปุยรถไฟ FC กับพี่บิ๊กจอร์จทำขบวนมาอีกครั้งนะฮะ รอบนี้มาคู่หูเลยนะฮะก็คือพี่ปุยรถไฟ FC กับพี่บิ๊กจอร์จนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ปุยมาคนเดียวนะฮะแต่ว่ารอบนี้พี่บิ๊กจอร์จมาด้วยนะฮะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็มาเจอพี่ปุยนะครับ อาทิตย์นี้ ก็ มาเจอพี่บิ๊กจอร์จด้วยนะครับ ก็สำหรับ เส้นทางระหว่างกรุงเทพอภิวัตรไปจนถึงศาลายานะครับ พนักงานแขวงธนบุรีจะเป็นคนทำขบวนไปก่อนนะฮะ ซึ่งพี่ปุยก็จะไปรับเวรที่ศาลายานะครับ เพราะว่าพี่ปุยกับพี่บิ๊กจอร์จเป็นพขลแล้วก็ช่างเครื่องแขวงชุมพรนะครับ ต้องให้แขวงธนบุรีทำไปก่อนนะฮะ ในวันนี้นะครับขบวนรถด่วน 83 ผู้โดยสารก็เยอะนะฮะทุกคนตั้งแต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะฮะก็มีผู้โดยสารที่เป็นคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับผู้โดยสารที่บางบำรุก็เยอะนะฮะทุกคน ช่วงนี้ฤดูร้อนนะฮะคนก็ไปเที่ยวทะเลกันนะครับอากาศร้อนมากนะฮะช่วงนี้ ก็เพิ่งเข้าต้นเดือนมีนาคมนะฮะทะลุ 51 องศาแล้วนะครับ หลายคนก็วางแผนไปเที่ยวทะเลกันนะฮะไม่ค่อยได้ ขึ้นภาคเหนือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าภาคเหนือ 1 อากาศร้อนนะฮะ2ฝุ่น PM 2.5 เยอะด้วยนะครับ ที่เยอะสุดๆก็จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เพื่อนๆดูสิครับ นี่เป็นสถานีระบบปิดนะฮะแต่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับดูสิ เรายังเห็นกล่องโฟมนะฮะเห็นพวกขยะนะฮะ หล่นที่สถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นรางของรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ เพื่อนๆดูสิมีถุงเยลลี่ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ขยะชิ้นใหญ่เลยนะฮะเพื่อนๆดูสิ ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะฮะ บ้านเราเมืองเราจะได้น่าอยู่นะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะฮะแล้วคนที่มาเที่ยวเมืองไทยนะฮะชาวต่างชาติก็จะได้มีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดด้วยนะฮะเมื่อประเทศเราสะอาดนะครับ ชาวต่างชาติก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นนะฮะทุกคนเหมือนที่คนไทยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่าบ้านเขาสะอาดอย่างนี้นี่แหละครับ เริ่มที่ตัวเราก่อนนะฮะทุกคน ตอนนี้ขบวน 83 ก็เรียกเข้าชานชาลาแล้วนะฮะ
ขบวนรถไฟขยะ ชุมทางทุ่งสง
แล้วก็มีเสียงประกาศแล้วนะครับ
กำลังเข้าเทียบชานชาลา
จริงๆไม่ใช่ชุมทางทุ่งสงนะฮะเป็นปลายทางสถานีตรังนะครับ
กรุณายืนห่าง
ตอนนี้แสงไฟก็มาแล้วนะครับเป็นรถจาก QSY นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ขบวน 83 ซึ่งทำขบวนโดยพี่ปุยรถไฟ FC แล้วก็พี่บิ๊กจอร์จนะฮะจะได้ รถจาก QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะครับ
Stand clear of the
จ้ามาเลยนะฮะทุกคนรถจาก QSY นะฮะ และเดี๋ยวจะโบกมือให้พี่ปุยด้วยนะครับ ถ่ายรถไฟนี่ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของ สิทธิส่วนบุคคลด้วยนะฮะเรื่องของ PDPA นะครับอยากจะฝากให้เตือนทุกคนนะฮะ เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ มาลุ้นกันนะครับว่าได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนในวันนี้นะครับ QSY หมายเลข5248ทำขบวนครับ พี่ปุยไม่ได้อยู่ด้านหน้านะฮะพี่ปุยอาจจะอยู่ด้านหลังนะครับ ข้างหน้าเป็นพนักงานแขวงธนบุรีนะฮะที่ทำขบวนอยู่นะครับ กำลังจะออกแล้วนะฮะ ขบวน83นะครับ ไม่รู้ว่าใช่พี่ปุยหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าวันนี้พี่ปุยแกไปรับที่ศาลายานะครับ ขบวน 83 นะครับเมื่อออกจากสถานี บางบำรุไปแล้วนะฮะก็จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายานครปฐมบ้านโป่งราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ วันนี้พ่วงตู้สัมภาระมา2ตู้นะฮะผู้โดยสารก็คึกคักนะฮะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับอันนี้เป็นรถนั่งชั้น3พัดลมนะฮะ คึกคักนะฮะสงสัยคนน่าจะไปเที่ยวทะเลกันนะมีตำรวจรถไฟด้วยนะครับตำรวจรถไฟกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็มีรถนั่งชั้น2พัดลม2ตู้นะฮะมีตู้เสบียงด้วยนะครับ วันนี้พ่วงรถนั่งชั้น2พัดลมมา2ตู้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นรถนอนนะฮะปรับอากาศชั้น2นะครับพ่วงมา5โบกี้เหมือนเดิมนะครับ ปิดท้ายที่ ตู้นอนชั้น1นะฮะ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 83 นะฮะก็ขอให้ผู้โดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับและถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะฮะช่วงนี้ฤดูร้อนเที่ยวทะเลให้สนุกเต็มที่เลยนะครับ